นะคุณหมอ
ค่ะ
โชว์พลังหน่อยค่ะ
เอาย้อนเหรอคะ ได้ค่ะ
ได้ค่ะ
หนึ่ง สอง สามสี่ห้าอุ๊ย ก็อย่างเงี้ยค่ะ โอเคเนาะ
I love you ค่ะ
ลอง เดี๋ยวนะ หมอคิดว่าเราเนี่ยสามารถทำให้มือมันตั้งฉากได้ค่ะ ถ้าเราควบคุมตัวเองดี
ทำยังไงอะหมอ
ๆนี่ค่ะ คนไข้ต้องทำได้ค่ะเรื่องแค่นี้ค่ะ
ไม่
ไม่ไม่ไม่ทำได้
ไม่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  ไม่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  มันยากมันไม่ใช่ร่างกายของหนูเลยคุณหมอ
<laughs> มันใช่ค่ะคนไข้ใจเย็นๆค่ะ
แต่ว่า จะพยายามจะพยายาม
<laughs> ทำได้ต้องทำได้อุ้ย
อุ้ยอุ้ย
ใจเย็นๆค่ะ เออทำได้แล้วนั่นแหละตั้งฉาก
เต งเตงเตงเตงจะต้องตั้งวงเลยไหมคะคุณหมอ
เอาวงธรรมดาก็ได้ค่ะอย่าบิดเยอะค่ะกลัวกล้ามคนไข้แตกค่ะ
โอเค
โอเคค่ะตอนนี้ค่ะเราจะมาทำสัญลักษณ์ที่มนุษย์เราได้คิดขึ้นมาในการสื่อสารนะคะถ้าสมมุติเราใช้เสียงไม่ได้เราจะใช้มือในการสื่อสารกันแทน
โอเคค่ะคุณหมอ ได้ได้ ได้ค่ะ
งั้นบอกหมอมาค่ะคนเราเนี่ยเวลา bye bye เนี่ยหรือบอกลากันเขาทำกันยังไงคะ ใช่
ดีค่ะคุณหมอ
ดีมาก
ใช่แล้ว
แล้วถ้าคนเราเวลาบอกว่า
อ๋ออ๋อมัน ครับ
<laughs>
ตัวเองไม่ได้ มันตัวเองไม่ได้
คุณทำอะไร
คุณหมอคุณหมอหายไปไหน
เอาคุณ
คุณหมอหายไปไหน
อยู่ตรงนี้อยู่ข้างหน้านะ
โอเคโอเคโอเค
บังคับแขนตัวเองก่อน
โอเคโอเคโอเค
เออเกือบได้ละเกือบได้ละเฮ้ยอื้อหือ
เออโอ้ยเจ็บโอ้ย โอ้ยโอ้ย โอ้ยคุณหมอ ไม่นะ
เอาแขนมันกลับมาที่เดิมค่ะเอาแขนมันกลับมาที่เดิมค่ะโฟกัสค่ะโฟกัสกลับมาที่แขนซ้ายค่ะ เอ้ยแขนขวา ต้องได้ต้องทำได้ เมื่อกี้คุณหมุนแขนยังไงคะหมุนคืนได้ไหม คุณหมุนแขนเยอะเกินไปเมื่อกี้
โอ้ย เอ้ย
เกือบแล้วเกือบแล้วเกือบแล้ว
เออไม่นะทำไมมันดูเป็นอะไรที่น่าหงุดหงิดจริงๆมันไม่ใช่ร่างกายของดิฉัน มีคนกำลังควบคุมร่างกายของฉันอยู่
โอเคค่ะในเมื่อทุกคนมารวมกันที่นี่แล้วอ่ะ สำหรับวันนี้ไม่มีอะไรยากเกินกว่าที่ทุกคนจะทำได้นะคะตอนแรกอ่ะเราต้องบังคับ แล้วก็ดึงสติกลับมาที่ตัวเองค่ะ หมออยากให้ทุกคนลองพนมมือนะคะ
อะไรนะครับ
หมออยากให้
ทักทายทุกคนกันสวัสดีครับทุกคน
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
พนมมืออย่างนี้
คือตอนแรก
ดีครับ
คุณบิวเป็น
สวัสดีครับผม
คนไข้รายแรกของหมอค่ะแล้วตอนนี้เขาทำสำเร็จแล้วค่ะ ขอให้ทุกคนพนมมือนะคะ
ทำอะไรครับ พนมมือ
พนมมือค่ะ
พนมมือ
ทำยังไงฮะ มันทำยังไงครับเนี่ย
ทำได้เปล่าครับ
เหมือนที่หมอทำอะค่ะ
นี่อย่างนี้ ดีครับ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 
คือคุณบิวเขาสามารถเอาชนะตัวเองได้แล้วอะ
มันหักมือเข้ามาหาตัวเองยังไงอ่ะ
อีกนิดนึงค่ะเกือบได้แล้วค่ะอีกนิดเดียวเท่านั้นค่ะ
ไป
พวกคุณคะอันนี้เราอยู่ใน session นะคะกรุณา ทำตัว อีกนิดนึงค่ะ
มีเรื่องเหรอ ฮะ
อีกนิดเดียวเท่านั้นค่ะ อีกนิดเดียวโอ้ดีมากค่ะ
อีกนิดเดียวนะครับ เรียกว่า
อ๋อ
เรียบร้อยครับผมเรียบร้อยแล้วครับผม
แล้วเราต้องรอคนนี้ไหมคะ คุณ
แป๊บนึง
ลมหายใจเข้า
ได้ค่ะ คุณว่านคะกรุณาทำตัวให้อยู่ในความสงบด้วยค่ะ
เออ
โอเคค่ะใครที่พนมมือได้แล้วอ่ะช่วยกลับไปนั่งในท่า ที่รีแลกซ์ผ่อนคลายด้วยนะคะ
สวัสดี สวัสดีครับ เรียนผ่อนคลาย
ขอแตะขอฟ้าหนึ่งครับแตะขอฟ้าหนึ่ง
อ่าเรียบร้อย
โอเคค่ะทุกคน ทุกคนคะอยู่ในหน้าท่ารีแลกซ์ค่ะเราจะได้ไปกันต่อเลยค่ะ
แขนหักครับคุณแขนหักอ่ะ
ดิฉันเหรอคะ เราโอเคค่ะไม่ต้องเป็นห่วงค่ะ
โอ้ย โอ้ย โอ้ยไม่ได้อีกแล้วว่าเขาตัวเองไม่ได้อีกแล้ว ช่วยด้วย ช่วยด้วยว่าเขาตัวเองไม่ได้อีกแล้ว
โฟกัสค่ะ
ยังไง
โฟกัสตอนนี้โฟกัสคุณอยู่ที่ไหนคะ
โอ้ยไม่นะ
เออ
เฮ้ย
ต่อไปเป็นโจทย์ยากแล้วค่ะทุกคนอันนี้ถ้าทุกคนทำได้คือทุกคนผ่านโจทย์แล้วก็ทุกคนปกตินะคะ คือสำหรับ
โอ้โหยังจุดปกติ
น้องป่านอยากให้น้องป่านทำมือเป็นรูปผีเสื้อค่ะ
ผมยืดแขนเดียวเลยนะครับหมอ
ดูผีเสื้อ
โอ้โหยัดเข
ผีเสื้อครับ
แล้วน้องบิ้วต้องทำตัวเป็นรูปกระต่ายนะคะ
เช็ด
อ่า
แล้วก็ น้องว่านขอเป็นรูปนกค่ะ ส่วนคุณที
เกลียดตัวบิว
ดิฉันขอช้าง
โอ้ยจะทำยังไงล่ะ
ขอมากเกินไปหรือเปล่า
เดี๋ยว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 
ทำยังไง เนี่ยผมทำมือจริงๆใน OC ผมจึงทำไม่เป็นเลยเนี่ย
ต้องทำให้ได้ค่ะทุกคน
ในโอซี ในโอซี
โอ้โหคุณทีคุณนี่สุดจริง
เปลี่ยนเป็นหน้ามือ <laughs> นี่อันนี้นะช้างกูอยู่ไหนเหรอ
เรียบร้อยครับเรียบร้อยครับเรียบร้อยครับ
ช้างกูอยู่ไหนอันนี้ท่าช้างไหมอ่ะ อันนี้ท่าช้างช้างกูอยู่ไหน
นี่ช้าง
เหมือนกระต่ายยัง
ไม่ใช่พี่ ที แล้วพี่ดูข้างๆพี่เนี่ยช้างกูอยู่ไหน
อ่ะ
<laughs> ช้างกูอยู่ไหนน่ะ <laughs> พี่ดูข้างๆพี่ดิ
พอแล้วครับพอเป็นนกแล้วครับ
อยากเห็นใช่ไหม อยากเห็นช้าง
มึงอะไม่ใช่นกมึงอะจาพนมไอ้สัตว์
เออ
นี่มันท่าช้าง มันไม่ใช่นกแล้วนี่มันท่าช้าง
เหลือคนเดียวคนเดียวค่ะโจทย์ง่ายกว่าคนอื่นเลยนะคะคุณ
ผม โอ้ผมทำช้างไม่เป็น
นี่ท่ากระต่ายครับบ้านผมเรียกท่ากวางอ่ะ
กระต่ายต้องฟันเหยินด้วยนะคะ
มึงอย่าขอมากไปได้ไหม
กระต่ายต้องฟันเหยินนิดนึงค่ะ
จะทำยังไงฟันเหยินทำ
กระต่าย
อันนี้ช้าง
ยังไง
มันต้องมือประสานกันแล้วก็ชูสองนิ้ว
กระต่าย กระต่าย
อันนี้เลย อันนี้
ฟันเหยินทำยังไงวะ
ไม่มันต้องเอามือ
ลองทำเสียงแบบ
หนึ่งกำแล้วก็มือหนึ่งสองนิ้ว
ลองทำสิคะ
เสียง
หันหน้ามาทางหมอค่ะหันหน้ามาทางหมอ เออได้ได้ได้
ค้างนานๆไว้ค้างไว้ปากมันจะได้เปิดค้างไว้ฉี่ค้างไว้
ไม่หาเกิน
ใช่
ฉี่ค้างไว้
เออดีมากค่ะเดี๋ยวหมอจะดูรายงานนะคะจากทุกอย่างที่เราทำผ่านกันมาหมดแล้ว อ่านรายงานนะคะ
หมอทำอะไรอ่ะ
อ่านรายงานในมือที่เขียนไว้ค่ะ
อ๋อ
ผลสรุปออกมาแล้วค่ะทุกคน
มาละ ทำไมตาหมอขยิบกระยิบ
ใช่ใช่ใช่
คือเราทุกคน ทำไมมองแบบนั้น
<laughs>
คือเราทุกคนปกติแล้วค่ะ
เวลาหมอพูดอ่ะ ตาขวาหมอ
เออเวลาบอก
แบบเหมือนมันกระตุกกระตุกอ่ะ
ใช่
อยากจะบอกทุกคนว่า
เออผมมองไม่เห็นตาดำหมอครับ
เราหายแล้วค่ะเราหายแล้วโชคดีโชคดีโชคดีนะคะทุกคน
โอ้โหหาย
หวังว่าคุณจะใช้ชีวิตในเมืองนี้ได้อย่างปกติสุขค่ะ
โอ้โห
<laughs>